สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ แนวทางต่อไปนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะ ของวันที่สิบ สิบสองนะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางต่อนะคะ แอดให้เด่นเก้าเด่นห้าเด่นสองนะคะ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่เก้าและห้านะคะ สำหรับสูตรสองเนาะรอบเฉพาะกิจนะคะห้าแปดนะคะมาเนาะแอดก็บอกว่าแอดชอบอยู่เนาะสำหรับห้าแปดนะคะ ก็ถือว่าเข้าไปนะคะ ห้าแปดตัวเจาะนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะหนึ่งเก้านะคะแอดมีเก้าหนึ่งตัวเจาะนะคะแต่ไม่ได้ชอบนะคะพี่น้องจ๋า ในตารางมาเนาะ เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะแตกสามตัวนะคะพี่น้องจ๋า แตกสามตัวรอบพิเศษนะคะเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้านะคะเจ็ดเจ็ดเราไม่มีเนาะ อ่าเก้าเก้านะคะเข้ารูดนะคะพี่น้องจ๋าเข้ารูดนะคะห้ามาตั้งแต่รอบแรกเนาะ เข้ารูดนะคะพี่น้องจ๋าเข้ารูดนะคะ รอบปกตินะคะหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งแอดไม่มีเนาะมีแต่หนึ่งสองแปดหนึ่งนะคะ ศูนย์สามก็ไม่มีนะคะมาแค่วิ่งเก้านะคะ รอบ วี ไอ พี หกสามกับสี่สามนะคะหกสามกับสี่สามไม่มีนะคะมีแต่ห้าสามนะคะพี่น้องจ๋า ในตารางไม่มีหกนะคะไม่มีหกไม่มีสามนะคะ ก็ ถ้าท่านใดหยิบจับไปแล้วได้ตั้งแต่รอบแรกๆก็ยินดีด้วยนะคะ เน้นรอบไม่เข้านะคะวันนี้เนาะขอโทษด้วยนะคะสำหรับเน้นรอบเนาะ ไปลุ้นกันต่อนะคะพี่น้องจ๋าของวันที่สิบสามนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋ารับชมนะคะอย่างมีสตินะคะ วันที่ สิบสาม เดือน มกรานะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แอดเพียรนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กันนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ขากล้องเอสไม่ค่อยดีเลยกระดอกกระเดก สูตร วัดใจนะคะ เด่นนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไปดูเลขเด่นในตารางนะคะ เก้ายังเหลือนะคะ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์นะคะ จับเองได้นะคะในตารางเนาะ จับวินก็ได้นะคะสองตัวก็ก็ดีเนาะ แอดให้เด่นนะคะเด่นเก้าเด่นอุ้ย เด่นเก้า ไม่ใช่สิเด่นหนึ่งถูกแล้วเดินหนึ่งลบกับสองเนาะ จะมาสองเนาะพี่น้องวิ่งรูดเก้า หนึ่ง นะคะเลือกตัวไหนไปพิจารณาได้นะคะ เก้ามานะคะเก้า ศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะ อันนี้เลขหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเลขหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมองไม่ชัดเนาะ หนึ่งมานะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะคะ ชุดกันนะคะ สองศูนย์ เจ็ดห้า สองสามนะคะ ก็ รับชมนะคะอย่างมีสตินะคะพี่น้องจ๋าให้เน้นรอบนะคะเน้นรอบนี่หลุดไปหนึ่งวันเนาะของวันที่สิบสองเนาะหลุดนะคะสำหรับชุดเน้นรอบนะคะ เน้นรอบนะคะ ปกติ วี ไอ พี นะคะ ของเมื่อวานมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยเนาะของวันที่สิบสองนะคะ ให้ไปกลับบนล่างนะคะ มาดูนะคะตัวเน้นนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเน้นตัวฟันนะคะ เมื่อวานไม่เข้านะคะสำหรับตัวเน้นเนาะ เข้าเน้นแค่ห้าแปดนะคะ รอบแรกเนาะรอบเฉพาะกิจนะคะ เมื่อวานเนาะ นี่นะคะ แต่ตัวเจาะก็ยังคงมาอยู่นะคะ ก็ ไปดูกันนะคะว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะ ตอนนี้เลขก็ค่อนข้างที่จะเจาะยากนะคะเก้าศูนย์เนาะ เก้าหนึ่งนะคะเก้าสองเนาะ มาดูชุด ถ้าหนึ่งมาเนาะตัวชอบ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งสามนะคะ มาดูชุดกันนะคะก็เน้นรูดนะคะให้เน้นรูดนะคะ เน้นรูดนะคะ ชุดกันนะคะแอดชอบนะคะสองศูนย์ สองศูนย์กับเจ็ดห้านะคะแต่จริงๆก็ชอบทั้งสามแหละนี่นะคะ เพราะว่าเลือกเลือกมาให้แล้วนะคะ เลือกมาให้แล้วนะคะก็ชอบตัวไหนก็หยิบหยิบจับไปแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะพี่น้องจ๋ารับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะสุดท้ายนี้นะคะไม่มีอะไรจะให้นะคะนอกจาก คำนวณตัวเลขออกมานะคะให้พี่น้องนะคะได้รับชมแล้วก็หยิบจับไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ love love ทุกการติดตามนะคะ love love ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ love ทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ